สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็มาพบกับแม่เฒ่าอาริยาคนมักง่ายเหมือนเดิมนะคะ จากคลิปที่แล้ว อ่า ได้มาอ่านบทสวด อริยมรรคมีองค์แปดนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนก็คงจะพอเข้าใจแล้วก็ได้ศึกษามามั่งนะคะ สำหรับวันนี้จะจะสวดบทความสิ้นสุดแห่งโลก แล้วก็อธิษฐานความเพียร จะได้ไม่ต้องยาวเกินไปเนาะ ความสิ้นสุด ความสิ้นสุดแห่งโลกเป็นยังไงของพระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ นิสสิตัสสะจริตัง ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว อนิสสิตัสสะจริตังนัตถิ ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว จาริเตอสติปัสสัทธิ เมื่อความหวั่นไหวไม่มีปัสสัทธิย่อมมี ปัสสัทธิยาสตินตินโหติ เมื่อปัสสัทธิมีความน้อมไปย่อมไม่มี นติยาอสติอาคติคตินโหติ เมื่อความน้อมไปไม่มีการมาและการไปย่อมไม่มี อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ เมื่อการมาและการไปไม่มีการเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มี จุตูปปาเตอสติเนวิทะนะหุรังนะอุภยมันตะเร เมื่อการเคลื่อนและการเกิดขึ้นไม่มี อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เอเสวันโตทุกขัสสะ นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ นี่คือบทสวดที่สุดแห่งโลกนะคะ ความหวั่นไหวแบบไหน ความหวั่นไหวจากพระพุทธเจ้า ออกจากพระพุทธเจ้านะคะ อย่างเชื่อมั่นในคำตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่า ทุกๆอย่าง แม้แต่การเกิดมันก็ต้องมีเหตุเกิดนะคะ มันไม่ต้องมีเกิดมาแต่เหตุอยู่แล้วนะคะ แล้วความหวั่นไหวนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าอันนั้นไม่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ได้ ช่วยเราไม่ได้ เราต้องเชื่อในคำของพระพุทธเจ้าตรัส ไม่ใช่ว่าใครชวนไปไหนก็ไป ใครพาไปกราบไหว้ที่ไหนก็ไป อ้อนวอนอะไรก็ไป อันนั้นไม่ใช่หวั่นไหวแล้วนะคะ ทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็น ความเห็นที่ผิดที่ ไม่อย่างลงมั่นกับพระเจ้านะคะ อันตัณหาและทิฏฐิความอยากและทิฏฐิ ความหวั่นไหวนะ คำว่า ย่อม ไม่มีการมาการไป คือ เราเชื่อมั่นแล้วว่าการปฏิบัติ อย่างพระเจ้าบอกว่าอยู่กับลมหายใจนะ เอาจิตอยู่กับกายนะ ไม่ต้องไปคิดฟุ้งซ่านเรื่องโน้นเรื่องนี้ เมื่อมันมันอยู่ได้ เอ่อ มันประกอบได้ เข้าฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ได้แล้ว การเคลื่อนคือเคลื่อนคือความคิดหรือจิตที่เคลื่อนออกจากกายเราไปอยู่ข้างนอกน่ะ คือว่าเคลื่อนแล้วนะ เคลื่อนไปแล้วคือตายออกจากตัวนี้แล้วไปเกิดที่ใหม่แล้ว นั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้า ปัสสัทธิยาสตินตินโหติ ถ้าเมื่อปัสสัทธิมีความน้อมไปย่อมไม่มี คือความน้อมความมโนที่จะไป คิดในเรื่องอื่นนะ หรือไปเกิดในตรงอื่นแล้ว ภพอื่นแล้วนะก็ไม่มี ก็ไม่มีการมาการไป คือก็ไม่ต้องไปเกิดนะคะ เพราะว่าเราเกิดอะไร เราคิดอะไรมันจะไปเกิดในตรงที่ตรงนั้น เดี๋ยวมันจะมีต่อเรื่องจิตมโนวิญญาณ จิตมโนวิญญาณจริงๆมันตัวเดียวกันนะคะ แต่มันเกิดคนละระยะแค่นั้นเองนะ จุตูปปาเตอสติเนวิทานะหูรังนะอุพยมันตเร เมื่อการเคลื่อนและการเกิดขึ้นไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง โลกทั้งสองไหน โลกปัจจุบันหรือโลกภพภพหน้า <laughs> เราเราเราไม่เอาแล้วในโลกนี้ แล้วก็ภพโลกหน้า เพราะมันมันมีการตายเหมือนกันนะ มีการตายเหมือนกัน ในเมื่อมันไม่มีระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เข้าไปที่ไหนล่ะ ก็เข้านิพพาน เข้านิพพาน นั่นแหละ ปะเอเสวันโตทุกขสัจ นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ นะ ไม่ต้องเกิดอีกไง ก็ไม่ต้องทุกข์อีก ไม่ต้องตายอีก คือความหมายของพระเจ้า ทีนี้เรามาสวด บทอธิษฐานความเพียรนะ ทวินนาหังภิกขเวธัมมานังอุปัญญาสิง ภิกษุทั้งหลาย เรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุทิตากุสเรสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย ยาจะอัปปติวานิตาปทานัสสมิง ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับ ในการตั้งความเพียร อัปปติวานังสุทาหังภิกขเวปทหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังตะโจนหารุจะอสิจะอวสิสตุสรีเรอุปสุตัง อุปสุสตุมังสโรหิตัง <laughs> ภาษาบาลีนี่ หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังปุริสัตถาเมนะปุริสวิริเยนะปุริสปรักกเมนะปัตตพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลพึงจะรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ นตังอปาปุนิตวาวิริยัสสะสันฐานังภวิสตีติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้ ตัสสะไมหังภิกขเวอัปปมาทาทิคตาโพธิ อัปปมาทาทิคโตอนุตตโรโยคะเขโม ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรม ก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ตุเมหะเจปิภิกขเวอปปติวานังปะทะเหยยาถะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าแม้พวกเธอพึงตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังตะโจนะหารุจะอธิจะอวสิสตุสรีเรอุปสุสตุมังสโรหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังปุริสัตถาเมนะปุริสวิริเยนะปุริสปรักกเมนะปัตตพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงบรรจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ นตังอนัตนตังอปาปุนิตวาวิริยสะสันฐานังภวิสตีติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้แล้วไซร้ ตุเมหะปิภิกขเว นะจิรัสเสวะยัสสัทธายะกุรปุตตา สัมมเทวะอาคารสมาอนาคาริยัง ปัพพชันติตถนุตตรังพรัมมจริยะปริโยสานังทิเทวะธัมเมสยังอภิญญาสกิกัตตวาอุปสัมปัชชะวิหาริสถะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอก็จักกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบได้ต่อกาลไม่นานในทิฏฐธรรม เข้าถึงแล้วแลอยู่เป็นแน่นอนนะเห็นไหมการตั้งความเพียรการนั่งทำสมาธิหรือการเราพยายามขวนขวายละนันทิทิ้งความเพลินอยู่ตลอด ท่านก็บอกว่าถึงแม้ว่าหนังเอ็นกระดูกของเราเนี่ยกามังตะโจเนี่ยนะหนังเอ็นกระดูกเนี่ย เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามทีเราจะไม่หยุดความเพียร เราจะทำอย่างนี้ ตามสติกำลังแต่ละวันของเราพระเจ้าก็ไม่ได้ขอมากให้เราทำสมาธิในเมื่อเรายังอยู่ใน อ่าเป็นฆราวาสเป็นผู้อยู่ครองเรือนเนี่ยก็ เช้ากลางวันเย็น วันละนานเท่าไหร่ ใครจะนั่งเป็นชั่วโมงก็ได้ใครไม่นั่งเป็นชั่วโมงสิบ หรือห้านาทีหรืออย่างน้อยพระเจ้าให้แค่ชั่วรัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอ สูดดมแค่นี้หรือเท่ากับสูดดมของหอมนะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนน่ะนะ ก็ยังดี คือ ที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าเนี่ยนะ เราคิดอะไรเพลินๆเราทิ้งความความคิดแล้วเรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจทำได้ทุกเมื่อ ทำได้ตลอดเลยถ้าใครอยู่กับลมหายใจหรือตั้ง จิตทำงานทำการอย่างเดียวไม่ไปฟุ้งทั้งเรื่องอื่นแล้วก็อยู่นี้ถึงมันจะฟุ้งไปแล้วก็รีบทิ้งให้เร็วรีบทิ้งก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจทำหน้าที่การงานของเราไปจะได้ไม่ผิดพลาดอันนี้ มันก็ได้แล้วนะไม่จำเป็นต้องทุกชั่วโมงหรืออะไร ถี่กว่านั้นก็ได้เพราะว่าทุกคนเรามาอยู่กับลมหายใจอยู่แล้วล่ะถ้าเราทิ้งมันไปนานๆพระเจ้าว่าสังขารของเรามันจะเสื่อมโทรมเร็วหรือบางคนก็เพลินเกินอย่างอย่างกำลังเดินข้ามถนนนี่มัวเพลินมัวคิดไม่ได้ดูเหลียวซ้ายแล้วขวาว่าปลอดภัยเนี่ยโดนรถชนปั้งหมดเลยไปกับความคิดแล้วนะคะ จริงๆแล้วจิตมันกลับมาเร็วนะถ้าคนเคยฝึกได้ฝึกถ้าอย่างนักปฏิบัติผู้ ครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าเราฝึกเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรปุ๊บมันจะกลับมามันจะกลับมาหากายของเราทันทีเลยนะ ไวมากมันไวมาก แต่มันก็ไปไวเหมือนกัน <laughs> กลับมาไวไปไวไปปั๊บปั๊บปั๊บตามไม่ทัน เราจะหยุดหยุดมันไม่ทันจนมันไปเกิดแล้วเกิดสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ยังดีที่เราระลึกรู้แล้วก็ดึงกลับมาทันได้ เดี๋ยว เอาไว้พรุ่งนี้ บทสวดละนาทิหรือจะเอาวันนี้เลย เอาละนาทิด้วยเนาะเป็นสามเป็นสาม เป็นสามบท บทสวดละนันทิคือทิ้งความเพลินลันทิคือความเพลิน สัมมาปัสสังนิพินทติเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายนันทิขยาราคะคโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลินจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะราคะขยานันทิคโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทินันทิขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ นี่คือมักง่าย มักวิธีง่ายสุดๆเลยนะ สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ ไม่ต้องไปสะสม ต้องใส่บาตร ต้องไปทำทอดกฐินตรงโน้นตรงนี้ คือมันผ่านมาเยอะแล้ว สังขารเราก็เดินโงกเงกไป ไปช้า ลุกช้าอยู่แล้ว ให้ ให้เอาบทนี้ คือละนันทิ คือทิ้งความเพลิน แล้วก็ไม่ต้องไปยึดในว่ารูปกายนี้เป็นของเรา มันไม่ ไม่ใช่ของเราหรอก พระเจ้าว่าเนตังมะมะ นั่นไม่ใช่เป็นเรานะคะ เนโสหมัสมิ นั่นไม่ใช่ <laughs> ของเรา นะเนโสอัตตา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานะ คือทุกอย่างเราแค่ขอยืมเข้ามา ภพนี้ชาตินี้เป็นมนุษย์ดีแล้วนะคะ ได้มีโอกาสได้ประพฤติพรหมจรรย์ แค่นั้นแหละ รู้ว่าไม่ใช่ของเรามันไม่เที่ยง ถ้าเป็นของเราต้องต้องบังคับมันได้ว่ามึงจะแก่นะ มึงจะเจ็บจะป่วยนะ ประมาณนั้น อ่า แต่มันบังคับไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา มันก็เป็นแค่เรายืมมาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก่อนจะดับมันก็แก่โทรมเงือกงักไปหมดแล้ว มันพอมองพอมานึกตามพระพุทธเจ้ามันน่าเบื่อหน่ายนะ ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายไปหมดเลยแหละ ในสังคม อ่า วุ่นวายมั่ง ใน ในตัวในสังขารเราก็เลี้ยงมันดีแค่ไหนมันก็ยังเที่ยวจะเป็นนั่นเป็นนี่เจ็บไข้ได้ป่วย ประมาณนั้นน่ะ มันน่ารำคาญไหมนะ แต่ก็ต้องอยู่กับมัน อาศัยมันนี่แหละ ทำความเพียรนะคะ สะสมบุญเอาไว้ เตรียมเสบียงบุญเอาไว้ภายภาคหน้า มันยาว มนุษย์ตีสั้นนะ แค่ร้อยปี แต่ถ้า เอ่อ คนยังเพลิน ยัง ยังอยากจะเกิดอยู่ก็จะคงจะได้เกิดเป็นเทวดาภพใดภพหนึ่งนะคะ ชั้นใดชั้นหนึ่ง <laughs> สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง แต่อายุก็ยืนยาวอ่ะ มันยาว แต่ถ้าได้กลับมาเป็นอยากเป็นมนุษย์เนี่ย เจ็ดชาติ และเจ็ดชาติก็นับซะว่าเจ็ดร้อยปีก็ยังดีกว่านะ ยังดีกว่าเป็นเทวดา ชั้นใดชั้นหนึ่งมันยาวมาก อายุยืนยาวมาก ถ้าเป็นเป็นเทวดาหมดก็ดีดิ ถ้าศีลห้าไม่ครบ ไม่มีโอกาสได้เป็นมนุษย์อีกต่างหาก <laughs> เศษดินในปลายเล็บของพระพุทธเจ้านะ ได้เป็นมนุษย์ หรือได้เป็นเทวดาก็เหมือนกัน เศษดินในปลายเล็บ ตายจากเทวดาได้เกิดไปเป็นมนุษย์ก็เศษดินในปลายเล็บเหมือนกัน ปฏิบัติแล้วบวชแล้ว บรรลุธรรม ขั้นใดขั้นหนึ่งแต่ยังไม่ถึง สูงสุดยังมีหลงหลงอยู่ยังอ่อนอยู่ ก็ยัง เอ่ออาจจะไปติดไปเกาะอยู่ประมาณ สุทธาวาสยาวมากๆเลยพรหมชั้นที่ห้า อันนี้รายละเอียดเราพูดแค่คร่าวๆนะถ้าผิดพลาดประการใดก็แม่เฒ่าขออภัยด้วย สำหรับคนที่ได้ศึกษาหรือได้อ่านในตรงนี้หรือไม่ได้อ่านในพุทธวจนะหรืออ่านในพระไตรปิฎกอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ติเตียนกันได้ว่าตรงนั้นยังผิดยังพลาดอยู่แม่เฒ่าก็จะได้เออเอารายละเอียดมากกว่านี้ประมาณนั้นน่ะเพราะว่า มันไม่มีคนถกด้วยเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องไหนก่อนประมาณนี้ มันก็มีคนข้องใจข้อนั้นข้อนี้ก็ถามมา ถ้าใคร อยากจะรู้ว่าแม่เฒ่าอ่านแบบตัวไหนก็อ่านนี่ เล่มสาธยายธรรมตรงนี้นะคะ ของพุทธวจนะนะคะ ก็ ทุกวันนี้มัน มันกำลังเจริญรุ่งเรืองนะพุทธวจนะจะจะรู้กันหมดเพราะว่าทางทีวีถ้าใครได้ดูทางทีวีหรือทาง YouTube นี่ โด่งดังมากเลยตอนนี้กำลังเจริญรุ่งเรืองถกกันไปทางที่ ของขวางก็มีแต่ไม่เป็นไร เพราะว่า ศาสนาพุทธมันมีข้อสงสัยอยู่แล้วนะดีกว่าไม่มีไม่มีข้อสงสัย คือคนที่ไม่มีข้อสงสัยเนี่ยผิดเขาก็ไม่รู้ว่าผิดเขาก็ทำของเขาอย่างนั้นแหละเขาก็ไม่มาถกไม่มาสนใจคนที่มาถกก็ยังดีที่เขายังมีความสนใจ ภายภาคหน้าเขาอาจจะอ๋อถึงบางอ้อได้นะเพราะเข้าใจได้เพราะว่าคนเรา ไม่ใช่ว่ามันจะบรรลุธรรมเองโดยที่ไม่ต้องศึกษามันไม่มีเป็นไปไม่ได้นะ ต้องเข้ามาศึกษาถึงจะบรรลุธรรมได้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆกินกินนอนไปกินเที่ยวโอ๊ย อ่าจะตายแล้วเดี๋ยวมันรู้ธรรมเอง หลุดพ้นไปเองมันไม่ได้หรอกไม่ใช่นะคะ มันต้องศึกษานะ ศึกษาธรรมะเดี๋ยวก็ถามว่าธรรมะคืออะไร <laughs> ธรรมะคือ ความจริงที่ประเสริฐหรืออริยสัจสี่นะคะ ธรรมที่เป็นอริยะ ธรรมที่หลุดพ้นจากปุถุชนนะคะเป็นอริยบุคคล เรียกว่าอริยสัจสี่สัจจะความจริงที่ประเสริฐนะคะ เอาวันนี้ก่อนนอนวันนี้แม่เฒ่าก็ ขอสาธยายสามบทนี้เนาะ ละนันทิ ก็ อธิษฐานความเพียรแล้วก็ สิ้นสุดแห่งโลกนะมีสามบทนี้ เพื่อยังไงถ้าใคร มีข้อธรรมตรงไหนที่ว่ามันง่ายกว่านี้เนาะเข้าใจง่ายกว่านี้ก็ ทักมา ส่งข้อความมา พูดคุยกันได้นะคะให้กำลังใจกันหน่อยนะ สงสารคนแก่ๆชาวบ้านผู้หญิงแก่ๆชาวบ้านปฏิบัติธรรม แบบมักง่ายมักง่ายอยู่ที่บ้านนะคะ <laughs> มาเป็นเพื่อนกันหน่อย <laughs> คุยธรรมะกันหน่อย คือก็พยายามทำจิตให้เป็นกุศลทำตนให้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์มั่งนะคะ ก็หวังว่า ผลบุญตรงนี้ จะ ส่งผลให้แด่ทุกคนที่ได้เข้ามาศึกษาไม่ว่าจะฟังแม่เฒ่าหรือไม่ได้ฟังแม่เฒ่าแต่ศึกษากับผู้อื่นก็ขออนุโมทนาด้วยณ ตอนตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอ เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ตอนเช้าจะมีข้อธรรมตรงไหนอาจจะเอาข้อธรรมจาก ฉบับอื่น มาแจมด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะดวงตาเห็นธรรมบรรลุธรรมตามสติกำลังของท่านนะคะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ